ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาธุระนะครับที่ เออโรงงานนะครับ สหวิทยาครับ มาธุระที่เพื่อนนะครับ วันนี้ผม ผมหยุดงานแล้วก็เพื่อนยังทำอยู่ก็เลยมาธุระ <laughs> ก็ได้ ถือโอกาสถ่ายคลิป นะครับ เพราะว่า สองวันแล้วยังไม่มีคลิปเลยครับ ยังเดินทางมาถึงแล้วครับกำลังกลับ นี่ก็เป็นเส้นทาง สองเส้นทางระหว่างกลางนะครับสองข้างทางก็จะเป็น โรงงานนะครับ ซึ่งเป็นโรงงานสหวิทยา โรงงานสหวิทยานี้ก็คือ โรงงานที่ รับเหล็ก มาแปรรูปนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กมาจากต่างประเทศนะครับ มาหลายประเทศแล้วครับเป็น แม้กระทั่งประเทศยูเครนนะครับก็ ก็มีมานะครับ นี่เป็นลานจอดรถ นะครับแล้วก็เป็นเส้นทาง ที่ลำเลียงเหล็ก ขึ้นมาจากท่าเรือ ก็คือ ท่าเรือ บริษัท ประจวบ ก็คือท่าเรือที่ มี การช่วยเหลือ ซึ่ง ครั้งที่มีเรือสุโขทัย อับปางนะครับก็เป็นท่าเรือที่ ที่ใช้ เป็นสถานที่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งนั้นนะครับ ก็เป็นท่าเรือ ท่าเรือเดียวกันกับที่ ใช้ ลำเลียงเหล็กขนส่งเหล็กนะครับ จากท่าเรือ ขึ้นมา โรงงานนะครับก็แปรรูป แปรรูปเหล็กเป็นจากเหล็กเป็นแผ่นนะครับประมาณยี่สิบกว่าตันหนึ่งแผ่นนะครับก็ใช้รถเทรลเลอร์บรรทุก ใช้เครนยกลงจากเรือ ใส่เทรลเลอร์เทรลเลอร์ก็มายก ก็มา ใช้เครนยกลงที่โรงงาน นะครับแล้วก็เอามาแปรรูป เป็นเหล็ก ต่างๆนี่เป็นสี่แยกนะครับ เลี้ยวขวาครับ รถว่าง แปรรูปเสร็จแล้วก็ส่ง บางครั้งก็ส่งกลับไปต่างประเทศนะครับก็ แล้วก็มีส่ง ไปที่ โรงงาน ต่างๆในประเทศนะครับ ใช้ชลบุรีเยอะ โคราชหาดใหญ่อะไรนี่ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับก็ต้องใช้เหล็กที่ที่นี่ที่นี่เป็นที่แปรรูปเหล็ก ที่ใหญ่ที่สุดใน ประเทศนะครับแล้วก็ เกือบจะใหญ่ที่สุด เกือบจะใหญ่ที่สุดใน ในทวีป นะครับ ก็ ก็ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นเนื้อที่หลายร้อยไร่นะครับแล้วก็มีโรงงาน เหล็ก ย่อยๆไปเป็น แยกๆไปเป็น สัดส่วน ซึ่งผลิตเหล็ก ต่าง ต่างๆชนิดกันนะครับ ก็แล้วก็ส่ง กลับมา ที่เราทำบ้าน ปลูกบ้านสร้างบ้านสมัยนี้เขาก็ใช้เหล็กที่นี่นะครับ แต่ต้องก็ส่งกลับก็ส่งไปไปแปรรูปที่อื่นบ้างแล้วก็ส่งแปรรูปเสร็จก็ ส่งมาขาย กลับมาที่เดิม ก็ประมาณนี้นะครับ งานใหญ่มาก ก็นี่ออกเขตโรงงานแล้วนะครับ ครับ พรุ่งนี้ก็ได้เวลาทำงานนะครับ ทำงานอีก ครับก็เป็นวันหยุดสองวันแต่ไม่ได้ไปไปไหนไม่ได้กลับไปบ้านหาครอบครัวครับเพราะก็เนื่องจากว่า เอ่อการเดินทางต้อง ใช้ตังค์นะครับเพราะว่าเรากลับไปไปบ้านนี่มันไกลร้อยกว่าโลนะครับก็ ต้องใช้น้ำมัน ประมาณหก หกเจ็ดร้อยบาทนะครับ เดินทางแต่ละครั้งก็ต้องใช้ ใช้ตังค์เป็น ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับเสร็จแล้วก็ เสียดายก็เลยไม่กลับ <laughs> อ่าครับเพราะว่า เงิน ที่ จะต้องใช้เนี่ยมันประมาณ ประมาณ มันพอดีกับรายได้รายจ่ายมันพอดีกับรายได้ แต่ถ้าเราเอาไปใช้นอกประเด็นนะครับเพราะมันก็ มันก็ไม่พอที่จะ ใช้สิ่ง ส่วนที่มันจำเป็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็หลีกเลี่ยงการ เดินทาง แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ ที่ไร้สาระ หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ จำเป็นน้อยนะครับ ก็ต้องดำรงดำรงชีวิต ออยู่ ให้ได้ในสถานการณ์ เศรษฐกิจ ในขณะนี้นะครับ ก็ถึงสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวา ซ้ายว่างขวาว่าง อ๋อวันนี้ ที่ อำเภอบางสะพานนะครับจังหวัดประจวบ ก็มี ไม่มีแสงแดดนะครับก็เป็น เมฆครึ้ม ลมพัดค่อนข้างแรงอากาศ เย็นนะครับ คล้ายๆว่าจะมีพายุเข้าหรือฝนจะตก นะครับ ก็ ก็น่าจะมีมรสุม อะไรมาสักอย่างนะครับ ก็ต้องเข้าไปดูใน กรมอุตุ นะครับก็ต้องติดตาม พยากรณ์อากาศนะครับเพื่อว่าเราต้องดำรงชีวิตอยู่บน พื้นโลก เราจะต้องรู้ นะครับว่า วันไหนฝนจะตกวันไหนลมจะแรง วันไหนแดดจะออกวันไหนอากาศจะเย็นนะครับเพราะว่าเราต้อง เราจะได้เตรียมตัวรับสภาพ